สวัสดีค่ะนั่งกระตามมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องสตาร์มาเล่นเกม
Roblox
Roblox นะคะ
ที่เป็นแบบเอเลี่ยน
map เอเรียนนะคะไหน
เอเลี่ยนที่หนูเคยชนะมาก่อนแล้วว่า
ใช่เหรอ ไหนเล่นยังไงคะ เริ่ม
ไปเอาคนก่อนด้วยกัน
จ้ะ push
แม่ขาภัยขึ้นแล้วว่ะ
โอเค ไปกัน
เขาไม่ยอมตูนเลย
ใคร
ไอ้เจ้าเอเลี่ยนแม่
เฮ้ย
ยังขึ้นไปก่อนได้ไหม
ได้ มาเล่นไปก่อนเลย ไปเลยขึ้นไปก่อนแม่
ใช่ค่ะ ไปแล้วขึ้นไปไม่ได้ยังต้องให้มีคนเหยียบมา
เดี๋ยว โอเค แม่กำลังตามไปแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่เหยียบให้
ไม่เห็นน้องกระตาด้วยโอ้โห
เอา ทำไมอย่าเพิ่งกระโดดสิ อ่า เดี๋ยวแม่เหยียบให้
สตาร์โร
โอเค เหยียบให้แม่ด้วยนะ อ้าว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 
ไม่ต้อง
โอเคค่ะ เหยียบเลย
จำเยย
โอเค ไปก่อน
อีกาน
มันเป็นเกมที่ต้อง มีเพื่อนช่วยนะคะ
ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยเราโอ้โห
เอา
ไม่ต้องไม่ออกอ่ะ แม่ทำไมออก
เอาไปไป ไหนน้องสตาร์อยู่ไหน
เปิ้ลลงไปแล้วอะ
เอาน้องสตาร์ออกดิ น้องสตาร์มาขึ้นสิ ขึ้นมา
ให้ผู้ชายคนนั้นขึ้นด้วยสิ
ทำไมเขาไม่มา ทำไมเพื่อนไม่มา เอา <laughs> ทำไม น้องสตาร์ตกเหรอลูก
ไม่ค่ะ
เอามาขึ้นมาใหม่ ชวนเพื่อนมาด้วย เอาทำไมเพื่อนเขาไม่มา
เพื่อนจะไปก่อนนะ
เอา <laughs> โอเค งั้นแม่เหยียบให้หนูก่อน โดด โอเค เพื่อนเขาเล่นไม่เป็นนะเปล่า
หนูขึ้นไปก่อน
โอเค
เวียนหัวหนูเวียนหัวข้าง น้อยเลยเหยียบให้แม่ อยู่ฝั่งนี้แล้วแม่
โอเค
นี่เจ
โอเค ไปกัน ไหนล่ะ อ๋อ เหยียบให้เพื่อนหน่อย เหยียบให้เพื่อน อ๋อ เอาทำไมเขาไม่กระโดดมา เอามา
มาจี
อะไรเนี่ย กลับมาแล้วขมอนขมอน
ขโมยขโมย
เอาเออ โอ้ยลุ้นอยู่นั่นแหละ แม่ก็ลุ้นเขาอยู่ว่าเขาจะมาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
อ้าว กับตกเนี่ย
ไปเลย ได้ไหมหนูได้ไหม
อุ้ยก็เดินไม่ทัน
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่กระโดดลงไปเลยฆ่าตัวตาย
แม่ค่ะหนูรออยู่นะ
เฮ้ยแม่รออยู่ อ้าวอย่าเพิ่งกระโดดเดี๋ยวแม่ดูให้ไปไหม
อืม
กระโดด
แม่
ไหน
แม่หนูทำได้หนูจะใจสู้ตัวเอง
โอ้ กระโดด
อ่าฮะ เขาไม่ยอมให้หนูปล่อยด้วย
อ้าวจะเป็นอะไรอ่ะมันเนี่ยแม่ไหนแม่ลองทำสิ ไป นั่นไงหนูไม่รู้จังหวะเปล่าเมื่อกี้
ฉันนึกว่านี่มันด่านตัวบอสแล้ว
เฮ้ย
เขาได้เห็นหนูแล้วล่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วจะเห็นแม่นี่เอ้
เฮ้ย
ย
น่ากลัวจังเลย นี่แล้วค่ะเราเอง
เร็ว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 
ตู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  ตูตูตู
โอเค
ตูตู
<laughs>
แล้วเพื่อน
เอาไปเหยียบให้เพื่อน
เพื่อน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 ใครมีเพจกันด้วยนะ
อ่าฮะ
แม่เหยียบให้หนูหน่อย
ได้เดี๋ยวแม่ไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปก่อน โอ้ใครเรามากระโดดบังหน้าแม่เมื่อกี้อ่ะ
แม่คะคนนั้นเขาตัดหน้าแม่ตลอด
จ้ะ ใช่สีส้มหน่อยลูก
ตัวตาย คนนั้นเขาตัดหน้าแม่เลย
เดี๋ยวค่ะอ่าสีฟ้าน้องสตาร์มาเลย
หนูไม่ชอบให้ให้เพื่อนคนนี้ออก
<laughs>
ชึบ
ทำไมผู้ชายเขาไม่มา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเล่นเขาไม่เล่นหรือเปล่า
ก็ว่าเขาชิ้นอยู่หาแหละบ้าง
อืม เอาน้องสตาร์ไปไหนอะ
นี่นี่ เงิน
น้ำเงิน อะไรเงินอย่างเดียวเลย
น้ำเงิน ดูไม่ได้เรียกเงินได้เฉย
นะ
สีแดง
สีแดง
น้ำเงิน
น้ำเงินไปเลยทุกคนเหยียบให้เราด้วยนะ
นี่เพื่อนเรา
เอาใหม่
แม่ไม่เดินไม่ตรงอ่ะ
ตก แม่เมา แม่เมา
แม่นิดแม่นิดไม่ได้แม่นิดไม่ได้เป็นแม่นิดไม่ได้เป็นผู้ท้ายแม่ไม่ได้เมา
ว้า เอาเหรอ ทำไมทำไมทำไม
เดี๋ยวไปดีๆ
โอ้
ก็ดูทำไมเพื่อนผู้หญิงชอบแกล้งตลอดเลย
อืม
ตัดหน้าแม่ด้วยอ่ะ
<laughs> แม่เดินเซแม่เมา
ตัดตัดหน้าจนแม่ขาด
<laughs> ไปเลยค่ะทุกคน
ตัดหน้าแม่หัวแม่ขาดเลย
บ้าบอ
อ้าว
<laughs> น้องสตาร์อีกแล้วเหรอ
<laughs> แม่คะหนูจะจำเพื่อนเราหนูก่อนนะ
จ้ามาเดี๋ยวแม่รออยู่ นี่ไงด่านนี้แหละ เอา แม่เป็นไฟเองก็ได้
หนู
แม่เป็นความร้อน
หนูเป็นคำเย็นหนูจะเป็นเอลซ่า
เอาโอ้โหโอ้เข้าไปกันเลย
แม่กระโดดให้ดีๆได้ไหมอ่ะ
นี่แหละ
แม่กระโดดให้ดีๆได้ไหม
เย้ ผ่านฉลุย ฮ่า
ตายค่ะหลุย
มาเลย
น่ารักมาก
เฮ้ย เพื่อนล่ะ
นั่นวะ
เพื่อนหายไปไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนั้นนะ
เหรอ
ก็อยู่ตรงข้างหลังแล้ว
เน
ตก่ใจหมดเลย
โอ้โหโอ้โหตกใจอะไรตกใจแม่เหรอ
ตกใจแม่ น่าตกใจแม่หนูเกือบตกไปไปอยู่น้ำแข็งเลย
เลยค่ะโอเคแม่แม่เยี่ยมให้
เก็บให้หน่อย
จ้า โอเคไปกัน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นค่ะ นะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องรู้ ตรงอ่ะ
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ เราจะไป เฮ้ยมาเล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 ย มาเลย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 อ้า
ไม่โดนนะ
<laughs> แม่ตายหนูอะหนูผ่านเฉยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเอ้ยแม่สู้ไหม
นี่หนูมาถึงบาทตัวบอสแล้ว
โอ้โหน้องสตาร์เก่งกว่าแม่อะ เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ววิ่งวิ่งอ้อมเสาวิ่งอ้อมเสา <laughs> เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยน้องสตาร์เก่งอ่ะ น้องสตาร์เก่งมากอะทุกคน อืม อืมอืม อืมมาแล้ว น้องสตาร์กับแม่นิดมาแล้ว
นี่ถึงบาทตัวบอสแล้วนะ
เหรอคะ มันจะยากไหม
ไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
จริง หนูช่วยอะไรแล้ว
นี่นี่นี่
บอสไอ้เจ้าบอส ไอ้เจ้าบอสเราสู้ค่ะ สู้หนูไม่ได้หรอก เพราะว่าหนูเก่ง
อืม
หนูสู้ไม่ได้แล้ว ทีนี้
แม่ต้องสู้เขา
โอ้ยเดี๋ยวโดนนะ
เฮ้ยหักไปขาหนึ่งอะ อ้ายแม่ตาย พระเจ้าแม่มาเริ่มใหม่ละ
หนูไม่ตายนะ
ทำไมหนูเก่งจังเลย
ก็หนูมีพลัง
เห็นไหมคะทุกคนน้องสตาร์เก่งกว่าแม่นิดนะคะทุกคน
อ้าวโดนเลเซอร์แล้วตาย โดนหนูโดนเลเซอร์แล้วตายเลย
นะคะทุกคนแม่หาไอ้ตัว นี่ไม่เจอ
แม่หนูตัวหนูเจอตัวบอสแล้ว
แม่หาตัวบอสไม่เจอ
แม่ค่ะหนูเจอตัวบอสแล้วนะ
ทุกคนแม่นิดจะรอดไหมคะ
ทุกคนค่ะหนูตารอดแล้วค่ะ
ทุกคนแม่นิดจะรอดไหมคะ ทุกคนแม่นิดจะรอดไหมคะ
ทุกคนค่ะหนูตารอด
โอ้ เหลือขาเดียวค่ะเมื่อกี้เหลือขาเดียวค่ะ เอาใหม่
นก มันรีบ จบมันรีบ หนูไม่รู้แล้วว่า หนูไม่กดได้ไง
อืม คืออะไร
เอา
นี่ค่ะทุกคนโอ้โหมันแบบว่า มันฉลาดมากเลยไอ้ตัวบอสอะ
เดี๋ยว ไอตัวบาส ที่เรามีปืนมีระเบิดด้วยนะ
อือฮึ
เราโดนด้วยระเบิดไปแล้ว ยิงตัวเองไม่ได้นะ
อืม
ต้องยิงบอสอย่างเดียวเลย
ฆ่าตัวตายเลย
ฆ่าตัวตายไม่ได้หรอก
ยิงตัวเอง ยิงตัวเองตาตายเฉยเลย
ฆ่าตัวเองไม่ได้หรอก
ทำไม
ทั้งนั้นเราก็ต้องฆ่าตัวตายเลย
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายให้เขาตาย นี่ ทำไงดีคะเราจะรอดไหมคะ
เราจะรอดไหมคะทุกคน
ทุกคนค่ะหนูจะรอดไหมคะ หนูจะรอดไหมคะ เบิ้ง โอ้ย
บอส
แม่หนูจะรอดไหมอ่ะ
เฮ้ยแม่ยิงขาดแม่ยิงขาหักไปแล้วสามขา
เขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รอด
เข้าเช ทับโชเช
<laughs> ใช่
ตัวตาคือเข้าตาแล้วเย้หนูชนะแล้ว
จริงเหรอคะลูกโอ้ยทำไมน้องสตาร์เก่งมากคุณ
จริง
กำลังใจให้แม่นี้นะคะ อิช เฮ้ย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  เห็นไหมเนี่ย อืม
แม่หนูก็แม่หนูก็โดดทุงด้วยอ่ะ เฮ้ย เย้ หนูชนะแล้วเย้ เย้ ทุกคนนักตารอแล้ว
เหลือแม่นิดค่ะ
แม่นิดขาจะรอดไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้มัน
รอดแน่เลย แม่รอดแน่เลย
นี่ไงเขายกขาหนีแม่เนี่ย
แม่หนูทำให้ดู หนูทำได้ไหมอ่ะ หนูน่าหนูตั้งนัก เดี๋ยว เมื่อกี้เขาโดนมากวด
โอ้แม่ตายแล้ว
หนูทำให้ดู
โอ้ยต้องให้พึ่งน้องสตาร์แล้วนะคะทุกคน โอ้ต้องพึ่งทักษะของน้องสตาร์แล้วนะคะ แม่จะผ่านไหมคะเนี่ย
ขนุขาไม่หนีหนูด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ขนุขาไม่หนีด้วย เกือบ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 เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ เป็นไง โอเจ๋งไหม
เก่งมาก ยิงดิ
อี
<laughs> ระวังนะ
ทุกคนค่ะหนูได้ไหมคะ ทุกคน
โอ้ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ อุ้ยเหลือสามขาแล้วค่ะ อันนี้คือเราต้องวิ่งหนีเลเซอร์เหรอคะ
นี่ค่ะ เดชื่อเอ้าเพื่อนแม่อีกคนนึง
เพื่อนอย่ามาชนกันสิ
เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเดี๋ยวเขาจะปล่อยเลเซอร์ให้เรานะ
อืม
โอ้
นี่ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
ชูหนูด้วยนะคะ
เย้
เย้
น้องสตาร์เก่งมากเลยค่ะทุกคน อ้าว มาเจอกันแล้ว
แม่ ดีแม่ดีค่ะมากระโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็วด้วยอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่เป็นนี่ก็ต้องกระโดดสูงไม่ แม่กระโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็ว
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มันไม่ต้องเข้าตัวนี้ไหม
ไม่เอาเราเราเฉย
ไหนไหนไหนอ้าวเราเราเฉยเหรอทำยังไง เพื่อ เพื่ออะไร อ๋อ ก็จะเข้าไปนำตรงนั้นเหมือนเดิม ประตูนั้นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว เอ๊ะ
มันก็จะเข้าเหมือนกัน
มันก็จะเข้าเหมือนกัน เกมอะไรล่ะทีนี้
รอด้วย
โอเคค่ะ